การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐาน มีชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10
รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นางสลิตาพร ปัสสำราญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวช้างเลิงแก วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านหัวช้างเลิงแก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 67 คน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการโดยคำนึงถึงบริบทความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนท้องถิ่นและทันสมัย ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนระบบ DLTV ในทุกระดับชั้น 100% และขอรับจัดสรรสื่อดิจิทัลสมาร์ททีวีครบทุกชั้นเรียนอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาจัดการเรียนรู้การสอนแบบ Active Learning และนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของครูให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรม โครงการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 2 ดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมสภานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาตามกรอบงานบริหารงาน 4 งาน และตอบสนองนโยบายการยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 2 ตามเป้าหมายและจุดเน้น งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย ภายใต้101 ทูพัฒโมเดล 3. ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษาตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐานและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐานการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพและทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังเป็นสถานศึกษาจัดการเรียนรู้ตามแนวทางหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ สมรรถนะ ทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ร่วมเป็นคณะทำงาน ประชุม ประสาน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างความเชื่อมั่น และภาคี ความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษา โดยล่าสุดนี้ เกิดเครือข่ายเจ้าภาพหลัก จัดสร้างสนามและเครื่องเล่นสนามกลางแจ้งสำหรับนักเรียนปฐมวัย ทดแทนที่ชำรุดเสื่อมสภาพ งบประมาณ 200,000 บาท และยังอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดสร้าง จัดหา กำหนดการเปิดให้บริการในภาคเรียน ปีการศึกษา 2567 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 2. ประเด็นท้าทาย เรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนในโรงเรียนบ้านหัวช้างเลิงแก จังหวัดร้อยเอ็ด ในด้านความมีวินัย ความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา วิธีการดำเนินการมี 7 ขั้นตอน 2. ผลลัพธ์การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวช้างเลิงแกทุกคน ได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านวินัย ความรับผิดชอบ และความมีจิตอาสา คิดเป็นร้อยละ 100 เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสาเพิ่มมากขึ้น เป็นที่สังเกตได้ชัดเจน และน่าพึงพอใจ องค์ประกอบที่ 2 ความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้รับปฏิบัติงานตามภารกิจหลักที่สำคัญตามนโยบายของกระทรวง ดังนี้ ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ศูนย์เครือข่ายที่ 18 ปทุมบูรพา เป็นคณะกรรมการบริหารการแข่งขันกิจกรรม ระดับปฐมวัยในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 เป็นประธานคณะกรรมการแข่งขันละครคุณธรรม กลุ่มสาระสังคมศึกษา การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคครั้งที่ 71 ประจำปีพุทธศักราช 2566 คณะกรรมการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนโนนสวรรค์ โนนสวรรค์เกม ประจำปี 2566 องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกิจกรรมกับชุมชนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตามความเหมาะสมและโอกาส ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ โรงเรียนบ้านหัวช้างเลิงแก ขอขอบคุณคณะกรรมการเก็บรวบรวมผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยความเคารพและยินดียิ่ง ขอบคุณค่ะ